ปัญหาผิวเสียนะคะ ส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากมลภาวะทางอากาศต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองนะคะ ควันบุหรี่ แสงแดด รังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ ก็จะก่อให้เกิดผิวเสียได้นะคะ มลพิษและมลภาวะเหล่านี้นะคะ จะไปสะสมอยู่ชั้นใต้ผิวหนัง อาจจะเกิดผิวแห้งกร้านนะคะ ผิวคล้ำเสีย ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ หรือว่าเกิดสิวริ้วรอยต่างๆได้นะคะ จากการโดนทำร้ายจากแสงแดดค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงจะต้องมีการทำความสะอาดนะคะ อย่างเป็นประจำเช้าเย็นนะคะ เพื่อที่จะชำระล้างสิ่งสกปรกเหล่านี้นะคะ ที่มากับมลภาวะทางอากาศในชีวิตประจำวัน ดังนั้นนะคะ วันนี้จึงขอแนะนำนะคะ Confident นะคะ Shower Cream ค่ะ ครีมอาบน้ำนะคะ ที่จะช่วยชำระล้างนะคะ สิ่งสกปรกออกจากผิวหนังนะคะ ช่วยบำรุงผิวนะคะ มีความชุ่มชื้น อาบแล้วเย็นสดชื่น สบายผิว สารสกัดที่อยู่ใน Confident Shower Cream นี้นะคะ มีสารสกัดจากวาซาบิค่ะ ช่วยลดนะคะในเรื่องของกลิ่นกายที่อาจจะเกิดจากเหงื่อนะคะ หรือมลภาวะต่างๆค่ะ แล้วก็กลิ่นกายของผู้สูงวัยก็สามารถลดกลิ่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสารสกัดนะคะจากเมนทอลค่ะ ซึ่งเมนทอลนะคะจะทำให้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็รู้สึกสดชื่นระหว่างวันด้วยค่ะ รวมถึงสารสกัดจากลูกพลับญี่ปุ่นนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการลดกลิ่นกาย กลิ่นเหงื่อนะคะ ลดการเกิดสิวริ้วรอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวบนแผ่นหลังนะคะ หรือก่อให้เกิดการแพ้ต่างๆค่ะ ตัวลูกพลับญี่ปุ่นนะคะ ค่อนข้างอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวด้วยค่ะ รวมถึงสารสกัดจากไทม์นะคะ ที่สามารถนะคะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อนะคะ แบคทีเรียนะคะ ลดการสะสมของแบคทีเรียระหว่างวันได้ด้วยค่ะ รวมถึงสารสกัดสาหร่ายนะคะ จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวเนี่ยนะคะ มีความกระชับเต่งตึงเรียบเนียนน่าสัมผัสค่ะ แล้วก็สารสกัดจาก argan oil นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น argan oil ออร์แกนิกค่ะ เป็นนำเข้านะคะจากประเทศโมร็อกโกค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ ลดริ้วรอย แล้วก็ลดรอยแตกลายได้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นส่วนผสมที่อยู่ใน Confident Shower Cream ค่ะ ที่จะช่วยทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิวพรรณได้ใน 1 ขวดค่ะ ผลิตภัณฑ์ Confident Shower Cream ตัวนี้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของสารอันตรายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น SLS นะคะ พาราเบนนะคะ หรือ MIT ค่ะ ดังนั้นนะคะสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิว เหมาะกับผิวนะคะ คนไทยแล้วก็โซนเอเชียค่ะ ไม่ว่าจะเจอการทำร้ายจากแสงแดดหรือมลพิษขนาดไหนนะคะ ก็เอาอยู่ค่ะ